ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Auto World Review วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดอย่างเจาะลึกของหนึ่งในรถ SUV ที่น่าประทับใจสุดในประเทศไทย 2024 GWM Tank 300 รุ่นปี 2024 รถรุ่นนี้ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วด้วยการผสมผสานความสามารถขับขี่ออฟโรดอย่างจริงจังกับความสบายและสไตล์พรีเมียมทันสมัย ในรีวิวเต็มวันนี้เราจะสำรวจทั้งดีไซน์ภายนอกประสิทธิภาพการขับขี่ฟีเจอร์ภายในและราคาจำหน่ายในประเทศไทยพร้อมดูว่ามันจะสมคำล่ำลือหรือไม่ สิ่งแรกที่เด่นชัดของ Tank 300 คือรูปลักษณ์ภายนอกที่กล้าได้กล้าเสียและดูทรงพลัง รูปร่างเป็นทรงกล่องแข็งแรง ซึ่งเก็บอารมณ์ของรถออฟโรดคลาสสิกไว้ได้ดี แต่ทุกองค์ประกอบกลับรู้สึกทันสมัยและเรียบหรู ใบหน้ารถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบวงกลม LED และซุ้มล้อกว้างที่ให้ภาพลักษณ์น่าเกรงขาม ขณะที่ด้านหลังสแปร์ไทร์ขนาดเต็มติดตั้งบนฝากระโปรงท้ายเพิ่มความออฟโรดแบบชัดเจน ขณะเดียวกันไฟท้าย LED ก็เติมความทัชโมเดิร์นตัวเลือกสีอย่างทองเมทัลลิกและเขียวป่าเข้มยิ่งดูพรีเมียมภายใต้แสงแดดประเทศไทย ทุกเส้นสายและโค้งของ Tank 300 ถูกออกแบบมาให้ดูทั้งแข็งแรงหรูหราและพร้อมลุยในเวลาเดียวกัน ด้านประสิทธิภาพรุ่นไทยของ Tank 300 มี 2 ขุมพลังหลักให้เลือก เครื่อง 2.0 ลิตรเทอร์โบไฮบริดที่ให้กำลังราว 244 PS และแรงบิดประมาณ 380 นิวตันเมตร และอีกหนึ่งคือเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังประมาณ 181 PS และแรงบิดสูงถึง 480 นิวตันเมตร ทั้งสองรุ่นจับคู่กับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมดขับขี่หลากหลาย เช่นโหมดทรายโหมดหิมะโหมดโคลนและโหมดหินทำให้ Tank 300 พร้อมลุยทั้งบนถนนในเมืองและเส้นทางออฟโรด โครงสร้างแชสซีแบบ Ladder Frame ช่วยให้มั่นคงและทนทานขณะที่ระบบช่วงล่างก็ทำหน้าที่ได้ดีในการเก็บแรงสะเทือน เดินทางผ่านถนนในเมืองหรือออกไปสัมผัสธรรมชาติ ก็ถือว่าเหมาะเจาะสำหรับคนขับในประเทศไทย ด้านภายใน 2024 GWM Tank 300 ทำให้หลายคนที่เห็นครั้งแรกต้องประหลาดใจกับการออกแบบที่หรูหราระดับพรีเมียม ห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือน SUV หรูมากกว่ารถออฟโรดดิบๆ วัสดุสัมผัสนุ่มหนังหุ้มเบาะและรายละเอียดโลหะช่วยสร้างบรรยากาศระดับสูง ระบบหน้าจอคู่บนแดชบอร์ดประกอบด้วยชุดมาตรวัดดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน การนำทางและควบคุมด้วยเสียงไฟส่องสว่างภายในห้องหลังคาพาโนรามาระบบชาร์จไร้สายและกล้อง 360 องศามีให้ในรุ่นท็อปทำให้ฟีเจอร์ครบครันเทียบเท่ารถราคาแพงกว่า เบาะนั่งให้การรองรับและความสบาย พร้อมมุมมองที่ดีและพื้นที่เพียงพอสำหรับทั้งคนขับและผู้โดยสาร สำหรับราคาในประเทศไทย GWM Tank 300 เริ่มต้นประมาณ 149,000 บาทสำหรับรุ่นเบนซิน 2.4T และสูงสุดราว 1,799,000 บาทสำหรับรุ่นไฮบริด Ultra ราคาช่วงนี้จัดอยู่ในกลุ่ม SUV ขนาดกลางแต่ด้วยอุปกรณ์ออฟโรดและฟีเจอร์พรีเมียมทำให้โดดเด่นเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เมื่อดูจากความคุ้มค่าทางด้านพลังเทคโนโลยีและความหรูหราแท้ง 300 ถือเป็นตัวเลือก SUV ที่แข่งขันได้มากที่สุดในกลุ่มเดียวกัน โดยรวมแล้ว 2024 GWM Tank 300 ในประเทศไทยมอบการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง ความสะดวกสบายและความหรูหรามันถูกสร้างมาเพื่อการผจญภัยแต่ก็ปรับแต่งให้เหมาะกับการขับขี่ประจำวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบออฟโรดหรือแค่ต้องการ SUV ที่มีสไตล์และสมรรถนะสูงแท้ง 300 ตอบโจทย์แทบทุกข้อ หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามข่าวสารการเปิดตัวรถใหม่ ทดลองขับและอัปเดตราคาล่าสุดในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Auto World Review และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมขับขี่ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป เฉพาะที่ Auto World Review